บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีบริการที่ดีจากบอยรถบ้านนะครับ วันนี้ลูกค้านะครับขออนุญาตสอบถามลูกค้าสักหน่อยเพราะว่าเห็นว่ามาใช้บริการที่บอยรถบ้าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามชื่อพี่สักนิดนึงครับ
ชื่อโดมครับผมชื่อโดมครับ
อ่าวันนี้พี่มาใช้บริการด้านใดครับ
ก็จะมาดูมาซื้อมารับรถครับผมมารับรถครับรถ
มารับรถเป็นรถอะไรครับพี่
ครับผม รถ fortuner
อ๋อเป็น fortuner ใช่ไหมครับ
ครับผม
งั้นผมขอสอบถามข้อมูลสักนิดหนึ่งอ่าเพราะอะไรถึงเลือกใช้ที่บอยรถบ้าน
ก็ บอยรถบ้านมีชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้วก็คุณภาพ แน่นอนครับ
อ๋อก็เลยมั่นใจมาซื้อรถที่บอยรถบ้านตรงนี้
ครับผม
แล้วในเรื่องของคุณภาพตัวตัวรถเนี่ยพี่ได้ตรวจสอบบ้างหรือยัง
เรื่องของคุณภาพตัวรถก็ไปดูมาแล้วครับก็ใช้ได้ครับสุดยอดครับสวยกิ๊บเลยครับ
สุดยอด ก็วันนี้ก็เลือกซื้อรถจากบอยรถบ้านเป็น fortuner โอ้ขอบคุณมากครับสำหรับที่ไว้วางใจบอยรถบ้านนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลที่ให้กับลูกค้าแฟนเพจทุกท่านที่อยากจะซื้อรถกับบอยรถบ้านผมอยากให้พี่ดมช่วยฝากกับลูกเพจทุกท่านว่าถ้ามาซื้อรถควรมาที่ไหน
ครับผม ก็ถ้าอยากจะซื้อรถไปใช้รถสวยๆราคาถูกๆก็เชิญได้ที่บอยรถบ้านนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีครับพี่โดมครับสวัสดีครับ ซื้อเข้ามาเมื่อ สามวันที่แล้วนะครับ แต่ไม่ได้ตั้งขายนะฮะเพราะมีเจ้าของแล้วนะครับ คนนี้คือพี่โดมนะครับ มาจากสัตหีบนะครับฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ มาจับจองรถคันนี้เป็นเจ้าของแล้วนะครับ